มานะมามามาสตาร์ฟิน
สนับสนุนโดย M2 หยุดการร่วงของดอกและผล ขยายสะโพกในสับปะรดต้อง M2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
แต่ว่าย้วยไปเลยก็ไม่เหมาะครับเพราะว่าเจนนี่ไม่หวาน แล้วพอทรงปล่อยแล้วเนี่ยผมว่าผ่าเล็กน้อยที่แถวแถวขานี่น่าจะดี เวลาเดินให้ยังเห็นผิวนะครับ ส่วนเจนนี่นี่บุคลิกเขาเท่ๆหน่อยนะครับ ผมว่าเสื้อบ่าเดี่ยวนี่น่าจะดูสวยดี แต่ว่ายกบ่าให้ตั้งขึ้นนิดนึง เสื้อสีก็สีม่วงนะครับ แล้วก็ตามเทรนด์กันหน่อย เสร็จแล้ว
เก่งสุดๆค่ะ
ชุดเจนนี่
สวยอ่ะ
เจนนี่เป็นคนขายาวใช่ไหม
ค่ะ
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 ก็สามารถใส่เข็มขัดเพื่อต่อช่วงเอวได้แล้วก็ต้องโชว์ขาเล็กน้อยก็โชว์หน้าขาครับเพราะไม่
อืม
อื
ต้องสูงมากแล้วก็
ม
บ่าเดียวเท่ดีแล้วเสริมบ่าให้ตั้งขึ้นไปอีกหน่อยนะครับแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ประดับ เพชรประดับพลอยไปตามแนวเฉียงนี่ปีนี้ช่วงนี้สีม่วงมาแรงก็ใส่สีม่วงกัน
ค่ะ แล้วก็ต้องนี่เหมือนผมพี่เจนนี่เลยนะคะ
<laughs> และทรงข้างล่างเนี่ยเป็นกระโปรงทรงปล่อยครับ
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนเอไกลๆครับจะได้แบบ
อืม
อืม
พรางสะโพกและเดินง่ายแล้วก็
ค่ะ
อืม
มั่นใจด้วยครับ
สวยนะคะนี่ขนาดแบบ
สวยมากเนี่ยแบบออกแบบแป๊บเดียวเองค่ะคุณผู้ชมคะโอ้ฝีมือจริงๆเลย
อันนี้เราเรียกว่าอะไรเหมือนเรารู้จักคุ้นเคยกับรูปร่างของเขาแล้วนะครับมันก็แบบทำง่ายเพราะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
ลูกค้าบางท่านถ้าแบบมาแรกๆเหมือนก็ต้องสแกนก่อนเพื่อดูบุคลิกเขาดูรูปร่างเขาให้ดีก่อนเพราะบางทีการ
ค่ะ อืม
อืม
ออกแบบให้ใครแบบในครั้งแรกนี่ยากมากครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่านอกจากเราสแกนรูปร่างมาแล้วเราดูว่าแบบเอ๊ะเขาชอบไม่ชอบก่อนด้วยเนาะ
แล้วก็ไวมาก ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะบางทีเรานิยมความชอบไม่กับคนไม่เหมือนกัน
สวยจริงคุณผู้ชมเพราะว่ามีเล่นลายทีนี้ออกมา
<laughs>
อืม
ก็ต้องออกมาก็สวยด้วยนะ
จริง
จะได้นะตัดไม่ทันนะตัดทันส่งให้เจนนี่ใส่ตอนนี้
อ่า <laughs> แต่ว่ายังมีชุดอีกมากมายนะคะ
เยอะ
ครับผม
เยอะ
ขอเดินเที่ยวชมได้ไหม
มาก
ได้เลยครับตาม
คะอยาก
เดี๋ยวให้พี่โก้แนะนำ
สบาย
อยากให้พี่โก้พาไป
แต่ละชุด
ได้เลยครับ
ดูไปเที่ยวในร้านแบบชุดที่นางเอกช่องเจ็ด
ครับผม
ใส่กัน
ใส่กันนะ
ไปเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นอีกชุดที่แบบภูมิใจเพราะว่าทำยาก
โอ
<laughs> แล้วก็ต้น้ทุนสูงมากเลยมันคือแผงเพชรเป็นแผงๆนะครับแล้วเราก็เอามา9แผง
ค่ะ อืม โ
ค่ะ
เอามาทำเป็นชุดนี้หลักๆเนี่ยตอนแรกเราทำเพื่อให้น้องที่รู้จักการใส่ประกวด
ห ค่ะ
Miss Grand Thailand ปีที่แล้ว เพราะแบบ
ค่ะ
อืม
เขาเป็นคนน่ารักมากก็เลยเหมือนคล้ายๆเป็นสปอนเซอร์ให้เขา
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บทับทิมช่อง7อะครับน้องทับทิมเรื่องลีลาวดีเพลิงฝ่ายซาหลิวก็หาเสื้อผ้าที่แบบใช้เปิดตัวชุดทับทิมเขาบอกเขาไปืหามาหลายที่แล้วไม่ถูกใจก็มาเจอชุด
ค่ะ อ ม ค่ะ
ที่นี่
นี้
โห
ตอนแรกเขามาถามราคาเขาก็กลับไปถอดใจเลยนะ
ขนลุกเลย
ค่ะ
เพราะเรามันชุดมันสูงอะเราก็คิดราคาเขาค่อนข้างสูง
ค่ะ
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 สุดท้ายเขาก็กลับมาครับเขาก็มาเอาไปเราก็คิดว่าเอ๊ะเขาใช้ครั้งเดียวกลายเป็นเขาชุดนี้ถ่ายอยู่6วัน
อืม ค่ะ โอ้โห
เขาบอกเขาว่าจ่ายค่าเช่าทุก 6วัน
สูงสูงนี่คือต้อง หลัก
ก็ประมาณวันละ 9,000 ก็เท่ากับ
อืม
กี่วัน
ชุดนี้ก็คุ้มพอดีครับ
ค่ะ
ก็เท่ากับใช้ของเรื่องนั้นไป6วัน
ค่ะ
แต่สวยนะคะเป็นสีทับทิมจริงเนี่ย
นะ ครับเพราะมันคือเพชรแบบทั้งตัวเลยอ่ะเนี่ย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพชรทั้งตัวเลยครับ
สวยงามมากคุณผู้ชมคะนี่โอ้ยนี่ยัง
เนี่ย
ระยิบระยับเลยเห็นไหม
มีหางด้านหลังอีกนะคะไม่ได้มีแค่ด้านหน้า
แล้วมันก็ที่เราต้องคิดแพงเพราะว่ามันชำรุดง่ายมากเลยครับนี่แล้วอย่างเนี่ยเขาใส่มาแบบหักนิดเดียวคือคน
ใช่ จริงค่ะ
ค่ะ
ใส่ชุดนี้ห้ามนั่ง
โอ
พอนั่งปุ๊บเพชรหัก
้
ใช่เพราะว่ามันจะทำให้เพชรเงาไอ้นั่นได้เพราะมันจะมีมันจะแข็ง
<laughs> ใช่ เพราะมันมาเป็นแผงและน้องที่ใส่ประกวดมิสแกรนด์นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับตอนใส่ซ้อมไม่ใช่นั่งนะครับหกล้มเลย
<laughs> ค่ะยังมีอีกหลากหลาย
<laughs> กลับมาผมเปลี่ยนแบบล้อเปลี่ยนทั้งแผงมันนานมากครับอันนี้นี่มันเป็นหนึ่งชุดที่
อ๋อค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่โก้ซ่อมแซมได้อ่
ภูมิใจ ใช่ครับตอ
ค่ะ
าค่ะ
นนี้คุมละตอนนี้คุมละ
ค่ะ
พี่โก้ก็จะเป็นพี่เบิร์ดละซ่อมได
นะครับ
ได้
้ชุดต่อไปนะคะพี่โก้ค่ะ
ชุดต่อไปก็ถ้าได้อันนี้ก็เตรียมไว้สำหรับมิสแกรนด์ปีนี้ครับก็เนี่ย
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
ผมก็ใช้แผงเพชรนั่นแหละเอามาตัด
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไล่ไปตาม
ค่ะจุดเด่นของชุดของพี่โก้นี่คือพี่โก้ชอบเน้นอะไรเป็นพิเศษไหม
curve ตาม shape เพชร
ต้องเป็นเพชร แต่บางทีแต่เว
หรูหรา
<laughs> เวลา
ลาเล่นเพชรบางคนเนี่ยเคยสังเกตเล่นเล่นมากก็อาจจะดูแบบว่า
ลิเก
<laughs>
ไม่สวยลิเกใช่แต่พี่ของพี่
เออ
มีนะ
โก้
เออ
มีลิเกเหมือนกัน
ไม่ของพี่โก้เล่นเล่นแล้วสวยนะ
เล่นเล่นจนเลยเถิดอ่ะแล้วก็แบบ
เออ
แต่มันออกมา
อ่ะเพื่อนเพื่อนมาเห็นหรือแฟนเห็นก็จะแบบก็เขาก็จะติเขาช่วยเราดู
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเฮ้ยไหวแล้วนะชุดนี้มันเยอะจนเลอะแล้วผมก็เออก็ดีเพราะบางทีเราทำทุกวันนะมัน
อืม
อืม
เพลินไง
ค่ะ
แล้วนี่มันเพลินไปเรื่อยๆใส่
ค่ะใส่เรื่อย
อ่า
ไปเรื่อยเนี่ย
ค่ะ
ตัวเนี้ยตอนแรกอันนี้ก็จะเยอะกว่านี้อีกนะนี่ชุด
ค่ะ แต่มันก็ลงตัวนะพี่มันไม่มันออก
ใช่ครับมันก็เหมือน
ค่ะ
มาดูดีเลยล่ะค่ะ
แบบ มันก็ทำในครั้งแรกบางทีมันก็ลงไปเลยก็มีบางที
อืม ค่ะ
อ่า
ก็บางชุดก็แก้แบบหลายต่อหลายทีก็มีนะครับเนี่ยอย่าง
ค่ะ อืม
นี่นะขณะที่ปิดหน้าของหุ่นหุ่นยังเป็นเพชรเลยอ่ะดูนะคะคือ
เขายังเป็นเพชรเลยนะคะ เออ
ผมก็ไม่อยากให้หุ่นเราเหมือนร้านอื่นนะ
ทั่วไปเนาะเดี๋ยวใช่ดูหรูหรา
ก็เอาที่เหลือมาจากการทำชุดเนี่ยเอามาตกแต่งหุ่นครับ
อ่า ได้เดี๋ยว
ก็เพิ่งเคยเห็นนี่
พวกเนี้ย
ท่านผู้ชมดูปิดหน้ายังเป็นเพชรนะคะตอนนี้
แหละค่ะ เออ
เอเลี่ยนอลังการ <laughs> หุ่นนี้เขาเรียกหน้าเอเลี่ยนนะครับคือไม่มีหน้า
เลิศ ค่ะ อ๋
ค่ะ
ก็เลยผมเลยเอามาใส่เพชร
อ
อันนี้คือปัก
ไปครับ
ค่ะ
เองหมดเลยนะคะ
นี่คือปักเองหมดครับ
นี่คือพี่โก้ก็ปักเองนะคะ
ชุดพวกนี้ มันจัดเป็นงานฝีมือแบบหนึ่งเนาะเจนนี่เนาะ
ปราณีตมากๆนะ
อืมค่ะ
มันแบบว่าพอตัดเสร็จมันต้องเอาลูกไม้เนี่ยมาเซาะออกจากผืนเขาทีละดอกแล้วก็มาเรียงใหม่
อืม อ
เรียงเสร็จก็ปักืลงไปปักเสร็จก็ปัก
ม
ลูกปัดทับไปอีกเอาดอกไม้มาแต่งกลายเป็น
ค่ะ
อืม
ชุดอย่างนี้มันจะนาน
ค่ะ
อืม
ในขณะที่แบบชุดอย่างเงี้ยผ้ามันมาอย่างนี้ แป๊บเดียวเสร็จ
เย็บเลยค่ะ
เย็บมีดาราเขาไปใส่เปิดตัวหนังเรื่องซินเดอเรลล่า
ค่ะ อ่า
แล้วก็มีคนชอบใส่ไปรับรางวัลเพราะว่าช่วงเวลาที่เขาเดินอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช
แวบ่
มันจะแวบแวบปุยก
แวบ แวบแวบ
ใช่มันสะท้อนนะ
าย
และหางยาวมากพอเขายืนปุ๊บหางมันจะแบบเนี้ย
ค่ะ รัด
ตามสไตล์ผมเลยครับ
เลย
Simple Not Me ชื่อร้านมันมาจากคำที่เพื่อนๆด่าผมเลย
ค่ะ
ง่ายๆแบบ simple
อ่าใช่
เวอร์แบบธรรมดาไม่ใช่
แบบ
simple ไม่
พี่โก้
ไม่ได้ต้องดูแบบ
ได้ไง
มัน
แบบต้องเวอร์เวอร์อีพี่โก้เนี่ยต้องเวอร์เวอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ต้องเริ่มไว้ก่อน <laughs> ค่ะ
ค่ะ
อย่างชุดนี้เป็นชุดของแพนเค้ก
อ่ะ
ชุดนี้
ที่เล่นเรื่องปีกมงกุฎ
นี่จากละครเรื่องปีกมงกุฎทางช่อง
ค่ะ
ใช
7นะค่ะ
ครับ
อันนี้แพนเค้กใส่มาแล้ว
นี่
ใช่ครับแล้วเลยกลายเป็นชุดที่
เนาะ ค่ะ
อ่ะ
แบบหลายๆ
ถือให้
ไหนให้เจนเห็นไหม
คน เลยกลายเป็นชุดที่หลายคนมาที่ร้านก็อยากใส่ชุดพี่แพน
อ่า ค่ะ ค่ะ
เนี่ยตรงเอวเนี่ยผมเอา
แต่พี่เจนนี่ลองแล้วนะคะแต่ไม่ได้ค่ะ
ดิฉันฝันไปมากอุตส่าห์ไปลดความอ้วนมาวันนี้ดูแล้วก็ยังใส่ไม่ได้
มีชุดของเกรซ
อันนี้พี่เจนนี่เคยมาลองใส่แล้วนะคะไม่ได้
เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นชุดเกรซกันกล้าน่าน
โอ้นี่ก็สวยมาก ผ้าขิดเมืองน่าน
ใช่เจนนี่คือคนตอนผมไปซื้อเนี่ย
ค่ะ
คนที่ทำเขาบอกว่าน้องรู้ไหมเดือนหนึ่งเนี่ยเขาใช้ขนเม่นสานไปสานมาเดือนหนึ่งใช่ครับ
นี่คือขนเม่นเหรอ
คนแม่นนะคะโอ้
เขาใช้ขนเม่นมาจิกได้อะเจนนี่เดือนหนึ่งเขาบอกเขาทำได้เนี่ยแค่เนี้ย
โอ้
ค่ะ
เท่ากับผืนเนี้ยมันนานมากกว่าจะได้
อ๋อเรานึกว่าเป็นดิ้นทองไม่ใช่นี่คือขนเม่น
ครับอ๋อไม่ครับ
น
เนี่ยครับ
ี่
ทำเป็นเหมือนปีกผีเสื้อเนี่ย
โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะอันนี้
ห มดปีกระบายนี่30 กว่าหลาครับ
โอ้โห
เนี่ยเหมือนน้อยๆแต่ว่าเวลาทำลายพวกนี้เราต้องวางเฉลี่ยไงเจนนี่
ค่ะ แล้วก็มีเพชรด้วยนะติด
อืม
ใช่แล้วก็ปักทับไปอีก
เพชรด้วย ยังมีเพชรอยู่
ค่ะสไตล์
คือเซตเนี้ยก่อนชุดนี้ครับก็มีประวัติที่มาเหมือนกัน
พี่ต้องเพชร
อ่าอันนี้ พี่เจนนี่ใส่มาแล้วนะคะอันนี้เป็น
ใช่ครับ
จำได้ว่าต้องขยายเอวนะคะวันที่มาจะเอาไปใส่รับรางวัลดาวเมขลานะคะ
ค่ะ สวยสวยค่ะ
แต่นี่พี่โก้เหมือนพี่โก้ขยายกลับเข้าไป
ค่ะกลับเข้าไปแล้วนะคะเหมือนเดิมแล้วเพราะว่าถ้าเป็นไซส์ฉันเดี๋ยวจะไม่มีใครใส่ได้ค่ะไซส์ใหญ่
มีชุดไหนที่พี่โก้แบบว่าภูมิใจที่สุดไหมคะ
จริงๆเหรอครับถ้าภูมิใจที่สุดคือชุดนี้
ภูมิใจมากๆเลยอ่ะ
อยากดูอยากดูอยากดู
มากๆเลยอะค่ะ
<laughs> เพราะว่า
เพราะอะไรคะอันนี้ยากทางจะยากมาก
ตอนที่ผมเรียนตัดเสื้อครับ
ค่ะ
เซตที่ผมต้องทำสอบอะคือเซตนี้ แล้วผมก็ได้เต็มคะแนนเต็มจากเซตนี้
อ๋อ อ๋อนี่คือสิ่งที่ภูมิใจที่สุด
ใช่ครับแล้วก็ตอนนั้นมีแบบเนี่ยครับเราต้องตัดชุดเสร็จแล้วก็เลาะลูกไม้แล้วก็
ค่ะ
มาปักแล้วก็ปักทับอีกแล้วผมก็แบบพอไปทำพิธีกรทำอะไรลง
ค่ะ เหมือนเคยเห็นศิลปินใครใส่หรือเปล่า
ใช่ครับมีคุณบีน้ำทิพย์มีใครใส่หลายคนเลยอะครับ
เหมือนมีเห็นใครใส่อยู่ชุดนี้เพราะว่าใช่ไหมเขาจะแบบตรงช่วงนี้จะโปโปนิดนึง
ใช่ครับข้างในนี้คือจะใส่ซับในแบบไหนก็ได้ครับ
ล่ะ
ค่ะ
ใส่แบบ
ค่ะ
สองชิ้นก็ได้ใส่ยาวก็ได้แล้วแต่
อันนี้เหมือนเคยเห็นมีคนใส่อยู่
โอ้ชุดนี้ก็
เยอะเยอะเยอะอัน
เห็นศิลปินใส่หลายท่าน
หลายๆท่าน
นี้ซุปตาใส่นะคะ
นะคะอันนี้ ค่ะ
<laughs> ชุดนี้ครับเป็นชุดที่ภูมิใจสุดเพราะตอนนั้นไม่มีประกวดinspiration
ใช่
อะไรสักอย่างผมก็ไปได้ที่สองกับชุดเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดจะเน้นตรงนี้นะคะถ้าเกิดคุณไม่ใส่อะไรเลยเนี่ยรับรองค่ะ
อืม
<laughs> เซ็กซี่เลย
<laughs> ในที่สุดค่ะ
เพราะว่า see-through ทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
ใช
อันนี้
นะคะวันนี้เสื้อผ้าถ้าตั้งแต่ตัดมาตั้งแต่ทำมานี้
่
ครับ
จำได้ไหมคะว่ากี่ชุด
กี่พันละ
โอ้ผมว่าก็เข้าพันเหมือนกันนะครับ
กี่ชุด
อืม
พันชุด
เพราะว่า
อืม
มันในร้านเนี่ยตอนแรกผมเปิดร้านเพื่อให้เพื่อนเราเนี่ยที่ออกงานเขามาเช่าได้
ค่ะ
ค่ะ
แต่กลายเป็นคนที่มากลายเป็น
ค่ะ
อยากตัดของตัวเองมากกว่า
อืม
ค่ะอ๋อ
ก็กลายเป็นเช่าน้อยกว่าตัด
อืม
เพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งบางทีตัดชุดกันแบบ สูงสุดเคย400กว่าชุด
โอ้
อังั้นก็ต้องเยอะมากเยอะมาก
ต้อง ใช่ครับ
เดือนหนึ่งมี30วันตัดยังไงล่ะนั่นนะโอ้โห
400 ต้องส่งเพื่อนประมาณ3-4คนเลยอะครับแล้วเราเองเราก็
ค่ะ
อืม
ทำ part หนึ่งแล้วก็สร้าง
อ่า
pattern แล้วก็ส่งคนอื่น
ออกแบบออกแบบ
ใช่
แต่เราเป็นคนควบคุม
ครับ
ใช่
เราเป็นคน
ทั้งหมด
ใช่
ควบคุมครับเพื่อให้ยังเป็น pattern เรา
เพราะฉะนั้นคือคุณภาพมั่นใจใช่
ก็ยังเป็น
<laughs> เพราะว่า เนาะ
ลายเส้นของพี่โก้อยู่
ใช่
อืม
ช่างแต่ละคนเขามีวิธีสร้าง
ค่ะ
pattern ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เอาเทคนิคใครเทคนิคมันเพราะนะครับเราควบคุมเรื่อง
ค่ะ
pattern ได้
ค่ะ
อืม
ก็ยังเป็น
ยังเหมือนเดิม
signature เรา
อืม
เย
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
้โอ้โห
พอออกแบบปุ๊บเซ็นชื่อเลย
ใช่ <laughs>
อ่าใช่คือคนจะดูรู้ว่านี่คือต้องมาจากชุดร้านพี่โก้
เซ็นชื่อไว้เลยนะคะ
ใช่แต่จริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะเพราะว่ามันเหมือนพอเราแนะนำใครอะเราก็ใส่ตัวเองเข้าไปเหมือนกันเนาะ
แน่นอน
ค่ะ
อันนี
อืม้
เป็นความจริงนะมันเราก็ใส่สไตล์ตัวเองเข้าไปหน่อยหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ สุดยอดสุดยอด
ยอด
ยังไม่พอเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟินกันต่อ
<laughs>
ค่ะ
นะคะอย่าลืมประเด็นฮอตฮิตมอเตอร์โชว์ล่าสุดนะคะเดี๋ยวมาไขข้อข้องใจให้แน่นอนค่ะสักครู่เดียวในรายการ
ยังไม่จบ ได้ ค่ะ
Star Fin
ตาฟิน
สนับสนุนโดย แม็กวัน เปิดตาดอกให้กับพืชทุกชนิด ดอกสมบูรณ์ เปิดตาดอกออกเห็นเห็น ต้องแม็กวัน ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
มานะมามามาสตาร์ฟิน